ตอนนี้เพื่อนๆของเรานะคะ ก็กำลังทำการทอดแหอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
แต่สารคดีของไปนั่น
มาดูกันเลยค่ะ มีแต่คนที่ตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ
ก็เปิดเนี่ยว่าผมมันหนอก
โอ้ยขี้เดียดเด้บักทาดบ้านแห
อุ้ยมันไปแล้วบักคาด
เต้นออกมาหานั่นเอ้ย
บักคาดตัวแห้งปล่อยปลาเต้นออก
โว้ย ตัวใหญ่เลย กูแม่งเอ้ยเต้นออกมากันตัวใหญ่เลย
เห็นมันย้อยออกบักหันมันแรงไปข้าง
ตอนก็ไหวเมื่อผ่านตะวัน อุ้ยพอดีเลยมองมันหันเต้นออก เฮ้ย
กีฬากันนะ
แทนที่สิซ้อมเขามาอีฝ่าแต่วาน
โอ้ยวานพอดีเลยมันหัน กูพอแล้วตำรวจอยู่ของอยู่แล้ว
จะประกาศให้เขาสาบทำไม
เอ้ยยังวะ ไม่ไปอยู่ ไม่เมียนะทีเดียว เมียดีที่ซัพพอร์ตอยู่ของอยู่ดี
กูบ่อยากมุดน้ำกูบ่อยากมุดน้ำ
โมจริงพันไม่จ้าอู้ปามลายตัวเอง เอ้ยซัพพอร์ตอยู่ของอยู่ดีเลย เฮ้ยห้องเนี่ยแม่งเอ้ยแม่งอ้อ้
โอ ย
แม่งเอ้ยสัวเนาะ
ข้าได้คุยนะ
โอ้ย
คนยังไง
แม่งเอ้ยเปล่ายังหาอย่างหาทาน
กี่คุยกันนะ
เดี๋ยวซอยกูก่อนกูได้ตัวนึง
ใช่
ซอยกูแน่ห่วย
ไงอยู่บ่
เอานะ
กูว่าหง
ใช่
เดี๋ยวให้กูย้ำก่อน
แม่งได้ใจกี่ไหลเนี่ยข้าได้คุย
มันอยู่หนองแห กำเอาจนว่า
โอ้ยเป็นที่ได้ด้วยป่า
สิตายบ่นี่ อ่ะ นี่
นี่อีกอยู่บ่
เอาซะ
เดี๋ยว
ให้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 ดิ
มันดูดตม
มุนต้ม
มันต้มอ่ะ ตีนให้กับบุหูโคเดียว
เหมือนต้มยังมาปลา
ตีนไฟขบวนตีนกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้ากระดุมกู
กูเฮ็ดยังพันแล้วอยู่กูยังเฮ็ดทันแล้ว
มันมีแถวแถวหนึ่งเด้อแบบเลี้ยงคอเดียวลงมาเบิดเลย แต่ว่า7-8ขอ
มึงเฮ็ดแล้วเหรอวะทำไมกูบ่แม่
เต็มวันศุกร์พุ่นกูอันเฮ็ดน้ำเขา
มึงส่งเหรอ
เออ
ไม่ฝ่าบังคับ
มีแต่ผูกไปข้างนอกมีแต่ผู้มือเอาเว้ย
เจ้าได้ยกเจ้าได้ยก
บ่ว่ามือสุดท้ายมันบ่ที่เขาประชุม
มื้อวันศุกร์มื้อวันศุกร์นั่นเออ ของวันศุกร์นั่น
หมู่กูมาหอดประมาณบ่ายนี่ล่ะ กูก็ไปนั่งถามหมู่กูอยู่เกษตรกูบ่ได้กลับเข้ามา
ปลากับเมื่อ
แม่กี้
ฮอนแดด
เอามานี่